สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นิวเคลียร์นะครับ รวมถึงภัยคุกคามที่กำลังเกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกา โดยสหรัฐนั้นมองว่าจีนคือภัยคุกคามตัวจริงของพวกเขา ในขณะเดียวกันนั้น สหรัฐเองต้องการที่จะเจรจาเรื่องของข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับใหม่ กับรัสเซีย ในขณะที่รัสเซียบอกนะครับว่าพวกเขายังคงยึดถือสนธิสัญญา New START เอาไว้นะครับ จนกว่า พฤติกรรมของสหรัฐนั้นเปลี่ยนไปหรือว่าถ้าสหรัฐมีการดำเนินการใดๆที่ไม่เคารพสัญญาดังกล่าวพวกเขาถึงจะมีความเคลื่อนไหว รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องTHaUpdateกันก่อนนะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ South China Morning Post รายงานนะครับว่าดุลอำนาจในความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและก็จีนได้วิวัฒนาการไปจนถึงจุดที่ จีนกลายเป็นพันธมิตรหลักที่กุมอำนาจและเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งต่อสหรัฐตามทัศนะของแพท ฟัลลอนสมาชิกสภาคองเกรสสหรัฐ ในการกล่าวถ้อยแถลงที่สถาบันฮัดสันระหว่างการหารือเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศในปีแรกของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ทางด้านฝั่งของแพท ฟัลลอนนั้นระบุว่าแม้รัสเซียและจีนจะเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์มาอย่างยาวนานแต่ปัจจุบันโลกได้เห็นแล้วว่าตำแหน่งพันธมิตรอาวุโสได้ขยับย้ายไปที่จีน ในอดีตชัดเจนว่าสหภาพโซเวียตแต่ตอนนี้ชัดเจนว่าเป็นจีน นี่คือสิ่งที่ แพท ฟัลคอนนั้น ได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ เขาบอกว่าลองดูสถานการณ์ และสถานะของเราในวันนี้จีนมีประชากรมากกว่ารัสเซียประมาณ 11 เท่าและพวกเขามี GDP ที่เกือบจะเทียบเท่าเราในขณะที่รัสเซียในเชิงเศรษฐกิจถือเป็นเรื่องที่น่าตลกขบขัน แพท ฟัลลอนอ้างว่า หากรัสเซียไม่มีอาวุธนิวเคลียร์อย่างที่เป็นอยู่รัสเซียคงไม่มีบทบาทสำคัญในเวทีโลกอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ รัฐเท็กซัสมีเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่ารัสเซียซึ่งนั่นมันน่าจะทำให้ผมมีอำนาจมากกว่าปูตินนี่คือสิ่งที่เขากล่าวเชิงตลกขบขันเพราะว่าเขานั้นนะครับเป็นผู้แทนจากเขตเลือกตั้งที่ 4 ของรัฐเท็กซัสนั่นเอง ปีนี้ถือเป็นปีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์จีนรัสเซียเนื่องจากว่าเป็นวันครบรอบ 30 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมและครบรอบ 25 ปีของการลงนามในสนธิสัญญาเพื่อนบ้านที่ดีมิตรภาพและความร่วมมือ จีนจะเสริมสร้างการประสานงานเชิงยุทธศาสตร์กับรัสเซียและสนับสนุนซึ่งกันและกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หลักและความกังวลที่สำคัญของแต่ละฝ่าย เจียงปิงโฆษกกระทรวงกลาโหมของจีนระบุในแถลงการณ์เมื่อเดือนมกราคมบอกว่าความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นของทั้งสองประเทศปรากฏให้เห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนได้หารือผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะหารือกับทรัมป์ซึ่งดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียยืนยันกับสำนักข่าวอินเตอร์เฟกว่ารัสเซียได้รับการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเกี่ยวกับการหารือระหว่างทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้ว การหารือดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนหน้าการสิ้นสุดอายุสนธิสัญญา การลดอาวุธนิวเคลียร์ฉบับใหม่หรือว่า New START ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐที่ลงนามไว้ในปี 2010 แพท ฟัลลอนให้ความเห็นต่อกรณีของรัสเซียว่ากองกำลังตามแบบของพวกเขานั้นพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่เสืออย่างที่เราเคยคิดหรือควรจะเรียกว่าหมีมากกว่าซึ่งชัดเจนว่าจีนคือภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่กว่า ไม่มีข้อสงสัยเลยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงมีการปรับยุทธศาสตร์มุ่งสู่เอเชีย โดยเขาชี้ให้เห็นว่าเยอรมนีเคยเป็นประเทศที่มีทหารสหรัฐประจำการมากที่สุดแต่ในปัจจุบันคือญี่ปุ่นซึ่งสะท้อนถึงการที่สหรัฐนั้นยกระดับการป้องกันในเอเชีย การหารือร่วมกับทางด้านเบเรกาไฮริกนักวิชาการอาวุโสจากสถาบันฮัดสันยังได้วิเคราะห์ถึงความสำคัญของพันธมิตรที่อยู่ใกล้ชิดเชิงภูมิศาสตร์กับจีนซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในอนาคตเพื่อเสริมสร้างสถานะการป้องกันของสหรัฐโดยแพท ฟัลลอนระบุว่านอกจากกองกำลังจำนวนมากในเกาหลีใต้และกวมแล้วเราต้องการเห็นทหารสหรัฐประจำการในออสเตรเลียมากยิ่งขึ้นโดยให้ความสำคัญมากกว่าการประจำการในแคลิฟอร์เนียเสียด้วยซ้ำนั่นคือภัยคุกคามที่ก้าวเดินต่อไปเขากล่าวถึงจีนผมจำได้ว่าตอนเป็นเด็กในช่วงวันขอบคุณพระเจ้าในปี 1980 ผู้วิเคราะห์ในสถานีโทรทัศน์เคยกล่าวว่าจีนปรารถนาจะเป็นมหาอำนาจภายใน 50 ปีข้างหน้าตอนนี้พวกเขากลายเป็นมหาอำนาจก่อนกำหนดถึง 25 ปีเพราะพวกเขาทำมันได้รวดเร็วมากจริงๆในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับถ้าพูดกันถึงเรื่องของมหาอำนาจสิ่งหนึ่งสิ่งที่หลายคนนั้นสนใจก็คือเรื่องของนิวเคลียร์นะครับทางด้านเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียกล่าวว่ารัสเซียนั้นจะปฏิบัติตามบทบัญญัติของสนธิสัญญาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ New START ตราบเท่าที่สหรัฐยังคงปฏิบัติตามด้วยแม้ว่าสัญญาฉบับนี้จะหมดอายุในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและยังไม่มีข้อตกลงฉบับใหม่ สนธิสัญญา New START เคยเป็นข้อตกลงควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐฉบับสุดท้ายที่ยังคงเหลืออยู่ การหมดอายุของสนธิสัญญาฉบับนี้หมายความว่าคลังแสงนิวเคลียร์ของชาติมหาอำนาจทั้งสองประเทศจะไม่ถูกควบคุมโดยสนธิสัญญาใดๆ เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 50 ปีที่ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการแข่งขันสะสมอาวุธรอบใหม่ เมื่อปีก่อนนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียประกาศว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามขีดจำกัดของสนธิสัญญาต่อไปอีก1 ปีหากว่าสหรัฐนั้นทำตามแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐแย้งว่าเขาต้องการให้จีนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงฉบับใหม่แต่ฝ่ายจีนนั้นปฏิเสธ ทั้งนี้สนธิสัญญา New START ซึ่งลงนามในปี 2553 จำกัดให้รัสเซียกับสหรัฐมีหัวรบนิวเคลียร์ประจำการได้ฝ่ายละไม่เกิน 1,550 หัวรบนอกจากนั้นยังจำกัดจำนวนขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ขีปนาวุธจากเรือดำน้ำหรือว่า SLBM และเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์และประจำการอยู่ไม่เกิน 700 ลูก หรือว่า 700 ลำ เซอร์เกย์ ลารอฟกล่าวว่าต่อ ว่าแม้สหรัฐจะยังไม่ได้ตอบสนองต่อข้อเสนอของปูตินแต่รัสเซียจะเคารพข้อกำหนดของสนธิสัญญานิวสตาร์ทตราบเท่าที่เห็นว่าสหรัฐปฏิบัติตามเช่นเดียวกันเราจะดำเนินการด้วยความรับผิดชอบและสมดุลบนพื้นฐานของการวิเคราะห์นโยบายทางการทหารของสหรัฐนี่คือสิ่งที่เซอร์เกย์ลารอฟนั้นกล่าวและบอกด้วยว่าเรามีเหตุผลที่เชื่อว่าสหรัฐไม่รีบร้อนที่จะละทิ้งขีดจำกัดเหล่านี้และจะปฏิบัติตามต่อไปในอนาคตอันใกล้เราจะจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าสถานการณ์จะดำเนินไปอย่างไร หากมีการยืนยันว่าเพื่อนร่วมงานชาวอเมริกันของเราตั้งใจจะรักษาความร่วมมือเอาไว้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเราก็จะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อทำตามข้อตกลงฉบับใหม่และพิจารณาประเด็นต่างๆที่ยังคงอยู่นอกเหนือจากข้อตกลงด้านเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ต่างๆคำพูดของเซอร์เกย์ลาฟรอฟเกิดขึ้นหลังจากที่เว็บไซต์ข่าว Axios กล่าวอ้างในการพบกันที่กรุงอาบูดาบีเมื่อสัปดาห์ก่อนทีมเจรจาของรัสเซียกับสหรัฐได้หารือกันเรื่องความเป็นไปได้ที่จะมีข้อตกลงอย่างไม่เป็นทางการเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามสนธิสัญญานิวสตาร์ทต่อไปอีกอย่างน้อย6เดือนดมิทรี เปคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียยืนยันว่าทีมเจรจารัสเซียและสหรัฐได้หารือกันเกี่ยวกับการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ในอนาคตที่อาบูดาบีนอกรอบการประชุมไตรภาคีระหว่างยูเครนรัสเซียสหรัฐเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับสงครามในยูเครน ส่วนที่สัญญาการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ที่หมดอายุลงนั้นเนี่ยครับสุดท้ายก็ได้รับการยืนยันจากทางด้านประธานาธิบดี จากทางด้านรองประธานาธิบดีเจดีแวน ของสหรัฐนะครับกล่าวกับผู้สื่อข่าวระหว่างการเยือนอาเซอร์ไบจานว่าการเจรจาเรื่องการไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ก็ยังคงมีการดำเนินอยู่โดยมีการเปลี่ยนแปลงจากสนธิสัญญาฉบับเดิมเจดีแวนยืนยันว่าการป้องกันการแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์การที่ประเทศต่างๆทั่วโลกมีอาวุธนิวเคลียร์มากขึ้นคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนชาวอเมริกันการยืนยันของเจดีแวนเกิดขึ้นหลังจากที่สำนักข่าว Axios นั้นรายงานนะครับว่าสหรัฐกับรัสเซียนั้นได้มีการหารือสนธิสัญญาฉบับนี้ที่กรุงอาบูดาบีซึ่งเป็นการหารือนอกรอบนะครับและก็ทั้งสองฝ่ายตกลงจะปฏิบัติตามเงื่อนไขของสนธิสัญญาเป็นการชั่วคราวไปเป็นเวลาอีก6เดือนนะครับ นั่นคือเป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ถึงสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสนธิสัญญานิวเคลียร์และความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาที่มองว่าวันนี้พวกเขานั้นหวั่นเกรงต่อการเคลื่อนไหวของจีนมากกว่ารัสเซีย หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdateท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เข้ามาแล้วนะครับท่านยังสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนช่องTHaUpdateได้นะครับเพียงแค่เดือนละ100บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็169 342 5111นะครับ169 342 5111วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันและในทุกๆข่าวครับ